เล่าสู่กันฟัง เมื่อวานนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านไปเป็นประธานเปิดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี 2568 ที่บริเวณเวทีกลางวัดพระรามอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งงานนี้เนี่ยจัดไปจนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ค่ะก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวผู้สนใจไปสัมผัสบรรยากาศย้อนยุคแต่งชุดไทยเดินเที่ยวงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกกันได้นะคะย้ำสถานที่กันอีกทีที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาในงานนี้นะคะก็มีทั้งการแสดงสุดอลังการตระการตาแล้วก็ยังมีโซนที่จัดร่วมกันของหน่วยงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นลานวัฒนธรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมกิจกรรมย้อนยุคร้านอาหารร้านค้าอย่างเช่นถนนกินเส้นสวนดอกไม้การจัดแสดงจำหน่ายสินค้าเกษตรวิถีไทยสินค้าโอท็อปถนนคนเดินนะคะกิจกรรมเหล่ากาชาดจังหวัดแล้วก็ยังมีนิทรรศการนวัตกรรมจากหน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจนะคะส่วนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและสถานบริการทุกแห่งในสังกัดนะคะก็ได้ร่วมกันจัดบูธนิทรรศการอยุธยา Medical and Wellness Hub ยกระดับความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง High Tech Medicine ผสานกับภูมิปัญญาไทยสู่สากลครอบคลุมการรักษาส่งเสริมสุขภาพและสร้างสมดุลชีวิตอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็กล่าวในช่วงการเปิดงานค่ะว่านครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานั้นเป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่ของไทยมายาวนานกว่า 417 ปีเป็นศูนย์กลางการปกครองเศรษฐกิจการค้าวัฒนธรรมมีการติดต่อสัมพันธ์กับอาณานาอารยประเทศก็เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมหล่อหลอมเป็นเอกลักษณ์สยามที่โดดเด่นร่องรอยความรุ่งเรืองปรากฏให้เห็นอยู่ผ่านโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปกรรมผังเมืองโบราณที่สะท้อนภูมิปัญญาล้ำลึกของบรรพชนนะคะอย่างเช่นการใช้แม่น้ำล้อมรอบเมืองก็เป็นทั้งเส้นทางคมนาคมแหล่งหล่อเลี้ยงชีวิตแล้วก็เป็นยุทธศาสตร์ป้องกันเมืองอีกด้วยนะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมจากยูเนสโกก็นับว่าเป็นเกียรติภูมิของประเทศแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติอย่าลืมนะคะแต่งกายย้อนยุคไปเที่ยวงานนี้กันยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกจัดไปจนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ค่ะ เล่าสู่กันฟัง